ปัญหาเรื่องพลังงานที่ปรับราคาขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโดยปัจจัยทางโลกภายนอกหรือปัจจัยภายในก็ตาม รัฐบาลต้องหามาตรการในการตรึงราคาแล้วแก้ปัญหาให้ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เพราะวันนี้ส่งผลไปถึงเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคราคาแพงหมดไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืชแพงเป็นเท่าตัวไข่เอยอะไรเอยพาเหล็กกันขึ้นหมดเลยแต่ที่แย่มากสินค้าเกษตรกับราคาตกต่ำ มันสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อชาติผมก็อยากจะแนะนำรัฐบาลว่าประการที่หนึ่งเลยเนี่ยรัฐบาลเข้าใจไหมว่าสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนมันเป็นสงครามตัวแทนจริงๆคือสงครามระหว่างรัสเซียกับอเมริกาและสงครามนี้จะไม่ยุติง่ายมันจะเป็นสงครามที่ยืดเยื้อหรือเรียกว่าสงครามเย็น ดังนั้นมาตรการในการจะแก้ปัญหาของรัฐบาลต้องแบ่งเป็นสองระยะ ระยะสั้นอย่างน้อยหกเดือนถึงหนึ่งปีต้องตรึงราคาให้ได้เพื่อประคับประคองไม่ให้เป็นภาระกับประชาชนเพื่อประคับประคองให้เศรษฐกิจยังสามารถทรงตัวหรือว่าฟื้นได้บ้างแต่ถ้าปล่อยให้ราคาขึ้นแบบนี้ทั้งเงินเฟ้อทั้งอัตราดอกเบี้ยมันขึ้นตามหมดเลยสินค้าแพงหมดเลย มันจะกลายเป็นเรื่องเศรษฐกิจตกต่ำเกิดสภาพเงินเฟ้อเกิดสภาพเงินฝืดในเวลาเดียวกันตรงนี้น่ากลัวที่สุดเลยเพราะจะทำให้กระทบเศรษฐกิจอย่างรุนแรงกระทบชีวิตการเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนอย่างมากผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่รัฐบาลต้องทำก็คือว่าทำยังไงก็ได้ ไปหาวิธีซื้อน้ำมันจากรัสเซียให้ได้ วันนี้ประเทศอินเดียซื้อน้ำมันจากรัสเซียคนอื่นซื้อกันร้อยกว่าเหรียญต่อหนึ่งบาร์เรลแต่อินเดียสามารถซื้อได้สามสิบกว่าเหรียญต่อบาร์เรลเขาทำได้ยังไงครับประเทศไทยเราจะต้องเดินสายกลางที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาคือคุณอย่าไป take side อย่าไปเอียงข้างอเมริกาหรืออย่าไปเอียงข้างรัสเซีย การซื้อนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องซื้อตรงจากรัสเซียถ้าคุณกลัวอเมริกาหรือคุณกลัวจะมีปัญหา ทางด้านระเบียบโลกคุณหาวิธีซิกแซกได้ไหมคุณต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้น้ำมันมาในราคาถูกนี่คือการแก้ปัญหาที่เหตุแห่งทุกข์สิ่งที่พระพุทธเจ้าเคยสอนไว้นะครับเรื่องของสมุทัยถ้าคุณแก้ตรงนี้ได้อย่างอื่นมันจะลดตามลงมาหมดเลยแล้วจะเป็นความได้เปรียบของผู้ประกอบการไทยที่จะแข่งขันกับโลกไฟฟ้าก็ไม่ขึ้นน้ำมันก็ไม่ขึ้นวันนี้น่ากลัวมากนะครับดีเซลทะลุสามสิบห้าบาทไปแล้ว แล้ว เอฟ ที ของค่าไฟฟ้าก็จะปล่อยให้ลอยตัวขึ้นไปอย่างที่ไม่มีไม่มีข้อจำกัดนี่คือภาระอันยิ่งใหญ่ของประชาชนคนที่ตกทุกข์ได้ยากทั้งแผ่นดินใจสำคัญอีกอันหนึ่งไหนๆเกิดวิกฤตแล้วเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้ไหมรัฐบาลหัวหน้าพรรคเพื่อชาติขอแนะนำว่าวันนี้ความต้องการเรื่องอาหารเนี่ยในเรื่องการเกิดสงครามเย็นระหว่างยูเครนกับรัสเซียแล้วก็ในส่วนนี้ยุโรปเองได้ผลกระทบหมดนะครับยูเครนก็ดีรัสเซียก็ดีเป็นแหล่งอาหารที่ส่งออกไปทางยุโรป และหลายๆประเทศ วันนี้ทั้งสองประเทศเนี่ยมีข้อจำกัดในการส่งออก เป็นโอกาสดีมากรัฐบาลไทยทำอะไรอยู่ คุณต้องหาทางส่งสินค้าเกษตรของไทยออกไปตีเลย ออกไปขายไปกวาดออเดอร์มาเยอะๆ เพื่อให้สินค้าเกษตรในประเทศไทยยกระดับราคาสูงขึ้น ถ้าสินค้าเกษตรไทยสูงขึ้นเมื่อไหร่ มันจะเกิด multiplier เงินมันจะหมุนสะพัดมาก เพราะว่าชาวนาได้เงินมาร้อยบาท ซื้อทั้งร้อยบาทเลย ทุกอย่างก็จะทำให้เศรษฐกิจขับเคลื่อนได้ หากรัฐบาลทำไม่ได้ นายกทำไม่ได้ ให้โอกาสหัวหน้าพรรคเพื่อชาติคนนี้ไหม ผมจะทำให้ดู นี่คือสิ่งที่ผมท้าทายไปถึงนายกรัฐมนตรี ท้าทายไปถึงรัฐบาล หากท่านไม่ทำ วันอภิปรายไม่ไว้วางใจหนึ่งห้าหนึ่งที่จะถึงเนี้ย ผมจะต้องอภิปรายท่านอย่างดุเดือดและดุเด็ดเผ็ดมันแน่ เพราะผมถือว่าท่านทรยศคนไทยทั้งแผ่นดิน ท่านไม่ช่วยเหลือคนไทยที่ตกระกำลำบากทั้งแผ่นดิน ผมฝากรัฐบาลด้วยครับ